สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ คลิปนี้ก็มาในเมนูอาหารอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่บ้านยุทีจะทำแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองแล้วแต่เราจะเรียกนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเอาหน่อไม้ที่ได้มานี้ ล้างให้สะอาดก่อนสักสองน้ำนะคะ ล้างเอารสเปรี้ยวเอารสเค็มออกจากเนื้อหน่อไม้ก่อน แล้วก็นำมาต้มล้างในน้ำเดือดแบบนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าหน่อไม้ที่ได้มานั้นเป็นหน่อไม้ตลาดนะคะ ซื้อมา เขาจะดองใช้ระยะเวลานานที่ไหนเราไม่ทราบ แต่ว่าเราชิมรสชาติดูแล้วก็กลิ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เราก็จะต้องมาต้มล้างให้สะอาดแบบนี้ก่อนที่จะนำไปทำแกงค่ะ ต้มล้างแบบนี้รสชาติความเค็มก็จะจืดลงนะคะ ทำให้ไม่เค็มมาก เวลาแกงก็จะปรุงง่ายขึ้นค่ะ นอกจากจะต้มแบบนี้แล้วก็ต้องไปล้างน้ำอีกทีนะคะ ให้ไม่ทีต้องการให้ไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะ ต่อไปก็มาโขลกพริกแกงค่ะ พริกแกงแบบนี้แม่บ้านยุทีเรียกว่าพริกแกงลาว พริกแกงลาวเป็นยังไงก็นี่เลยค่ะ มีพริกจะเป็นพริกแห้งก็ได้ เป็นพริกแดงสดก็ได้ มีกระเทียมมีหอมแดง แล้วก็ใส่เกลือแกงลงไปค่ะ จะมีประมาณนี้ โขลกพอหยาบๆเสร็จแล้วเราก็นำมาคั่วกับไก่ค่ะ ไก่วันนี้เป็นไก่หุบบอนนะคะ เป็นไก่ที่เนื้อแน่นแต่ว่ามีไขมันไม่มาก ไก่แบบนี้จะแกงอร่อยค่ะแม่บ้านที่ซื้อมาในราคา 40 บาทครึ่งกิโลค่ะ เมนูนี้ 1 หม้อที่ทำวันนี้อยู่ที่ 70 บาท ราคา 70 บาท ถ้าเราซื้อเป็นแกงตามตลาดนี่ไม่ได้นะคะ ถ้าได้เยอะขนาดนี้ติดเป็นหม้อเลยค่ะ กินกันทั้งวัน ต่อไปก็พอต้องการเติมความหอมให้กับแกงนะคะ แกงลาว เป็นแกงเป็นต้มยำก็ขาดไม่ได้คือตะไคร้ค่ะ ใส่เฉพาะตะไคร้นะคะ เราไม่ใส่ข่า ถ้าเป็นข่าใส่ต้มยำ แต่ถ้าเป็นแกงใส่เฉพาะตะไคร้พอ เพราะว่าข่านั้นจะทำให้อาหารนั้นมีรสจืด ใส่ลงไปแล้วก็คั่วพอน้ำงวดแบบนี้นะคะ ก็คือเราชิมเนื้อไก่ดู ไก่เริ่มสุกดี ไก่เริ่มร่อนออกจากกระดูกแล้ว เราก็มาเติมน้ำเปล่าลงไปอีกค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปก็เอาตามปริมาณที่เราคิดว่าเหมาะสมกับเนื้อไก่กับหน่อไม้นะคะ จากนั้นก็นำหน่อไม้ส้มที่เราได้ต้มล้างไว้เมื่อสักครู่นี้ใส่ลงไปก่อนที่จะปรุงรสค่ะ บางอย่างปรุงรสก่อนค่อยใส่ผักนะคะ แต่ถ้าเป็นหน่อไม้เนี่ยก็จะมีความเค็มอยู่ในเนื้อหน่อไม้ เราต้องใส่ลงไปในน้ำแกงเพื่อที่จะให้รสชาตินั้นออกมาก่อนค่ะ ถ้าเราปรุงก่อนมันจะแก้ยาก ต้องให้หน่อไม้นั้นมีรสมีชาติก่อน เราค่อยมาปรุงรสกัน การปรุงรสแม่บ้านทีใส่ผงรสดีลงไป1/3ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไม่เยอะเพราะว่าเราใส่เกลือแกงตั้งแต่ตอนที่เราโขลกพริกแกงแล้วนะคะ ต่อไปก็ความนัว ความนัวเราก็ปรุงด้วยน้ำปลาร้า 2-3 ช้อนโต๊ะ อันนี้ขาดไม่ได้ค่ะ ความนัวก็เอาที่เพื่อนๆชอบนะคะ ชอบรสนัวมากแค่ไหนก็ปลาร้าเราก็ใส่ไป จะเป็นปลาร้าที่บ้านเราเองก็ได้ เป็นขวดก็ได้นะคะ แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยสำหรับคนที่ทานได้นะคะ แล้วก็น้ำปลาชิมดูแล้วถ้าไม่นัวก็เติมน้ำปลาได้ น้ำปลาอย่าใส่เยอะนะ เค็มง่ายค่ะ แล้วก็กลิ่นหอมๆที่ช่วยชูกลิ่นให้น่ารับประทานก็คือใบมะกรูดฉีกค่ะ ใส่ลงไป เมนูง่ายๆวันนี้ที่ทำทานที่บ้านแล้วก็นำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ในบ้านยุทีก็จะมีอาหารประมาณนี้ค่ะ ปิดท้ายความแซ่บของแกงลาววันนี้นะคะ แกงไก่ลาววันนี้ ด้วยใบผักอีตูหรือว่าใบแมงลักค่ะ ภาษาอีสานจะเรียกว่าผักอีตู ผักอีตูลาว ผักอีตูลาว แต่ถ้าเป็นใบกะเพราจะเรียกผักอีตูไทยค่ะ อีสานจะเรียกแบบนี้ ใส่ลงไปให้ได้กลิ่นหอมๆ เป็นรสชาติแกงลาว แกงอีสานนะคะ คนอีสานพูดภาษาลาวก็จะเรียกว่าแกงก็จะเป็นแกงลาวอาหารลาว แกงลาวไก่บ้าน ไก่หุบบอลค่ะ ไม่ใช่ไก่บ้าน ใส่หน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดอง อันนี้เป็นรสชาติอีสานขนานแท้แซ่บนัวสุดๆค่ะ เอามาฝากกันในวันที่ทำเมนูทานที่บ้านนะคะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ เห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแม่บ้านยุคไอทีด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ